เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง รู้ไหมทำไม คนที่บวชนานจึงมิได้ประโยชน์ การที่จิตของคนเราไม่สามารถรู้เท่าทัน กิเลสตัณหาแห่งตนได้นั้น มันเป็นภัยต่อภพชาติและชีวิต ถือเป็นการเวียนว่ายตายเกิด ที่ไร้ประโยชน์และไร้คุณค่า การบวชพระหรือบรรพชา เพื่อแสวงหาซึ่งโมกขธรรม หรือธรรมอันเป็นเครื่องหลุดพ้น ซึ่งหมายถึงพระนิพพานนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นคุณอันประเสริฐยิ่ง การบวชนานของคนผู้นั้น อาจไร้ประโยชน์สูญสิ้น ซึ่งคุณค่าและอาจก่อโทษ แห่งภัยนั้นในการเบื้องหน้าได้ เมื่อยามที่หลับตาลาจากโลก ด้วยเหตุเพราะว่า บรรพชาแบบสักแต่ว่า บรรพชาเพื่อหาลู่ทางออก กับปัญหาที่ตนได้วิ่งหนีมา มิได้บวชเพราะความศรัทธาในพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด จึงทำให้คนผู้นั้นอาจไม่รู้วินัยอะไรเลย ของเหล่าคณะสงฆ์ที่มี เพราะไม่สนใจที่จะศึกษา เรียนรู้ถึงข้อบัญญัติ ความประพฤติของสงฆ์ ไม่อยากอยู่ในกรอบแห่งพระวินัย ที่ต้องดำรงยึดมั่น ถือครองตนอยู่ในสมณสารูป ด้วยศีล สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ถ้าหากใจของนักบวชไม่ตั้งมั่น อยู่ในสมณเพศแห่งตน ไม่ขวนขวายมุ่งแสวงหา ไขว่คว้า ปัญญาแห่งธรรมอันยอดเยี่ยม อันเป็นเลิศและประเสริฐแท้ ซึ่งเป็นหนทางแห่งการดำเนินชีวิต ไปสู่การพ้นทุกข์ ถึงซึ่งฝั่งแห่งพระนิพพานนั้นได้ ยิ่งถ้าหากบุคคลผู้นั้นไม่ได้รับการอบรม ฝึกฝน บ่มเพาะ กายวาจาใจ ให้ดำรงตนด้วยสติ เพื่อขัดเกลาจิตใจของตนเอง ในยามที่กิเลสตัณหาวิ่งมากระทบด้วยแล้วนั้น มันก็ไม่ต่างอะไรไปกับปุถุชนคนทั่วไป ที่เอาผ้าไตรจีวร มาครองมาห่มคลุม นุ่งสวมใส่เท่านั้นเอง กิเลสของทิดสึกใหม่ ที่บวชมาหลายพรรษา กิเลสของพระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ มันมีมากตั้งแต่ตอนที่บวชอยู่ก่อนแล้ว เมื่อเป็นพระสงฆ์แต่มุ่งเน้นเอาแต่ไขว่คว้าแสวงหามาด้วยลาภสักการะ ด้วยยศถาและบรรดาสมณศักดิ์ อันเป็นนามธรรมที่ไม่เที่ยง เมื่ออัตตาก่อเกิด ด้วยความยึดติดยึดมั่นถือมั่น และจิตใจที่เฟื่องฟู เต็มเปี่ยมล้น มากไปด้วยกิเลสอย่างไม่รู้เท่าทัน การแสวงหาซึ่งความศรัทธา อันมุ่งหวังปรารถนาในลาภสักการะ ตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นบากบั่น ไขว่คว้ามาซึ่งชัยชนะในการเรียนการสอบนักธรรม พระปริยัติ จนไต่ระดับเข้าขั้นชนชั้นสูง หรือที่เรียกว่าพระปริยัติธรรมในชั้นต่างๆ ให้เราได้เห็น สูงศักดิ์ในทางโลก แต่ไร้ค่าในทางธรรม อัตตาแห่งใจมันก็เพิ่มพูน เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เกิดเป็นตะกอนกิเลสที่ทับถม พอกพูน เป็นความสกปรกที่หมักหมมอยู่ภายในจิตใจ กิเลสมันก็ท่วมท้นทับถมใจ หาใช่ปัญญาในทางธรรมไม่ นั่นเป็นเหตุเพราะว่า รู้ธรรมก็รู้ไม่จริง รู้ธรรมก็รู้ไม่แตกฉาน กระเทาะวิเคราะห์ธรรมไม่ถึง ซึ่งแก่นในธรรมอันแท้จริง ได้แต่ศรัทธาทางโลก แต่โปรดสัตว์ให้ถึงฝั่งนั้นไม่ได้ สิ่งที่ได้มามันจึงสูญเปล่า มิหนำซ้ำยังก่อโทษ เกิดภัยให้แก่ตน ในยามที่ร่างกายแห่งสังขารขันธ์ ต้องมอดไหม้แตกดับทับถมลงสู่ดิน โทษภัยและอันตรายของชีวิตในเบื้องหน้า ในยามที่กายแตกนั้น มันเป็นวิบากที่หนักหนา สาหัสยิ่งนักสำหรับชีวิตนี้ ธรรมะไม่ก่อเกิดกับจิตใจ แล้วจะหาประโยชน์ไซจากใดมี ผู้มีปัญญาเห็นแจ้งแห่งธรรม ย่อมประจักษ์แจ้งแก่ใจแล้วว่า สังสารวัฏนี้มันน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึงสักเพียงใด เหล่าอริยชนทั้งหลายนั้น ย่อมเลือกทางดำเนินอันประเสริฐ ย่อมเร่งสร้างความเพียรอย่างที่สุด ย่อมสละแผ้วถางทางแห่งกิเลส ด้วยเพราะรู้เหตุ แห่งความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน ซึ่งวัฏจักรอันเป็นวังวน แห่งภพชาติ ในความนิรันดร์ แห่งความน่าสงสารนั้น หากแม้ได้รู้ หากแม้ได้เห็น ย่อมเร่งให้จบในภพชาตินี้ จะไม่เสียเวลาให้กับสิ่งใด ในโลกสมมุตินี้แม้แต่น้อย สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย